สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูเอมอีกแล้วนะคะคลิปที่หนึ่งของสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้เราก็ขึ้นเรื่องใหม่กันนะคะ ก็คือการพูดแนะนำ ตนเองค่ะ เรื่องนี้ก็ไม่ยาวนะคะ หนึ่งนะคะคือการแนะนำตนเองนะคะ การแนะนำตนเองต้องใช้คำพูดที่สุภาพ ใช้ประโยคสื่อสารที่กระชับชัดเจนเหมาะสมกับผู้ฟังนะคะ ก็จะมีหลักการพูดแนะนำตนเองนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะหนึ่งนะคะ กล่าวทักทายด้วยคำว่าสวัสดี ชายให้ใช้ว่าสวัสดีครับ หญิงใช้ว่าสวัสดีค่ะ สองนะคะ ใช้คำสรรพนามแทนตนเองว่าผมหรือดิฉัน สามนะคะ บอกรายละเอียดหรือข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตนเอง มาดูมารยาทในการพูดแนะนำตนเองนะคะ หนึ่งนะคะ แต่งกายสุภาพ ลงมาทางด้านล่างซ้ายมือนะคะ มองผู้ฟังขณะพูด พูดชัดเจนให้ได้ยินทั่วถึง ใช้ถ้อยคำสุภาพไม่พูดเร็ว หรือช้าเกินไป ออกเสียงรอเรือ รอลิง คำควบกล้ำให้ถูกต้อง ขึ้นไปทางด้านขวามือนะคะ กล่าวทักทายผู้ฟังก่อนพูด ข้างบนสุดค่ะ ยืนตัวตรง หน้าตายิ้มแย้ม ไม่ล้วง แคะ แกะเกาขณะพูดนะคะ อ่ะมาดูตัวอย่างค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิรัช ฉัตรสกุล ชื่อเล่นเป้ ชื่อของผมมีความหมายว่าบริสุทธิ์ สะอาด ผมชอบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และภาษาไทย ส่วนวิชาที่ไม่ค่อยถนัดคือคณิตศาสตร์ สิ่งที่ผมดีใจและภูมิใจคือได้รับรางวัลลูกกตัญญูครับ การพูดแนะนำตนเองเป็นการสร้างสัมพันธภาพซึ่งกันและกันนะคะ เป็นครั้งแรกจึงควรใช้คำพูดที่สุภาพ ใช้ประโยคสื่อสารที่กระชับชัดเจนเหมาะสมกับผู้ฟังนะคะ วันนี้ครูแอมก็มีภาระงานให้น้องไปทำในแบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเล่มสีน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ถ้ากระโปถ้าใช้คำว่าครับเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ชายนะคะ ค่ะเนี่ยก็ต้องเป็นผู้หญิงนะคะครูแอมก็ทำให้เป็นดูเป็นตัวอย่างไปแล้วนะคะอ่ะบิดานี่ใส่ชื่อพ่อนะคะ มารดาชื่อแม่นะคะ แล้วก็ความใฝ่ฝันของนักเรียนก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่วันนี้เพื่อนในออนไลน์ก็เสนอครูแอมมานะคะสำหรับคลิปนี้ครูแอมก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราเจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ